ไม่ไม่เลยนะ
อุ้ยร้อนอะ ร้อนหมดแล้วเนี่ย
นั่นไปไหนวะ
ฮะ
ร้อนจังวะ ไปไหนเนี่ย ตอบดิ
กาดหลวง
ตอบอะไร
หนึ่งจุดสามกิโลเองเดินไหม
ไหนอะ
อีกกี่โลนะ
หนึ่งจุดสาม
เฮ้ยเราจะเดินไปเหรอร้อนนะ ไปเราเดินไป
เดิน
เราต้องเดินไปหรือว่าอะไรเพื่อน
อย่างเงี้ยลองเนี้ย
รออะไรอะ รออะไรอะ
รถแดง
รอตรงไฟแดงอะเหรอต้องไปรอตรงนู้น
เกี่ยวอะไร
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวเราว้าไปเจอกันที่นั่นแหละครับเอ้ยเราเราแฟนรองเท้าเลยครับ เรามีแบบ
นี่ไงรองเท้า
นี่ครับ <laughs> นี่ครับ
อยู่นะ
สวัสดีครับ
นี่
วันนี้ผม
เนี่ย
ขึ้นรถแดงครับ
เมื่อกี้เดินหารถอยู่ใช่ปะ
ใช่
เราก็เจอรถลุงครับ
กี่บาทครับกี่บาทครับ
สาวบาท
เอาไปไหนครับ
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะสามบาทคือเท่าไหร่
ยี่สิบไงควายนู่นเราจะไปคาเฟ่รับกัน
ไปซ่องไหมเหรอบอกว่าซ่อง
คาเฟ่ คาเฟ่ที่เหมือนซ่องอ่ะ
เอ้า
เราไปดูพระอาทิตย์ตกกันถึงแม้พระอาทิตย์จะไม่มีก็เถอะ
ตอนนี้กำลังถามถามถามว่าต้องขึ้นรถที่ไหนถึงจะกลับ ถึงจะกลับไปที่เดิมได้นะครับ
อ๋อคาบาร่า
คอนบาซ่า
เราเราถึงไหนแล้วตอนนี้
กาดหลวงครับ
เราไปถึงที่หมายแล้ว
กาดหลวงแล้วครับ
เราเดินไปหาคาเฟ่ใช่ไหม ที่รับที่รับ
เหี้ยมึงหล่อเลยวะ เชฟ
เชฟ
อย่างหล่อเลยวะเฮ้ย
สักครู่
คาเฟ่ชื่ออะไรนะ
หมากัด
มากา
มากาดมากาดมามาเลยนะ
มากะ
มากา
ออกเสียงดีๆ
กา เย้ ใส่แว่นใส่แว่น
ไม่เอาไม่เอา
วันวันพี่อ่ะ เออ
เย็นสบายครับ วิวสวย
ภูเขาครับภูเขาครับ
เพื่อนหน้าเฮี้ยไปหน่อยไม่เป็นไร
อุ้ย <laughs> เกิน
แอคคลิปไฮ
ชิ้นนี้ เขาบอกเสื้อมันก็ดีนะ
ไม่ได้มันเล็ก
โคตรแตก โคตรแตก
ก็ ว่ากันละ ว่าไปใช้ ยิ้มแทนออกมา
อุ้ย เฮ้ยโบทั้งหลาย เฮ้ยโบติดสามเลย เนี่ย หนึ่งสองครับ ไอโบ ดูผมสิ ทุกคนนะ
รับลมเปิ้ลเหม่งเลย แข็งแรงต้องเป็นคนแข็งแรง เฮ้ยมัวท่านี้ไม่เอา ว่าท่านี้ไม่เอาวะ บนทิ้ง
พูดแอคคนที่มันแอคจังวะ
ที่ชอบ
ทำ เอ็ม วี ไม่ได้อยู่อะไรเลยก็อยู่กันตาย เออ ไม่ไม่มองบน
กำลังกำลังไงนี่
มองบน
ดูสาว
มองบนที่สุดมันคืออะไร
เรียบร้อย วันนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงการถ่ายรูปนะครับ แอคแอคใหญ่เลยแอคใหญ่แอคแอคอะไรก็ไม่รู้ คิดว่าหล่อมากมั้งยิ้มอะยิ้ม ทำเขินทำเขิน ตอนไม่มีกล้องไม่เขิน เฮ้ยเราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า ไป
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
ใส่แว่นเก็บทรงกัน
แว่นขาวเหมาะกับมึงเอาเสื้อขาว ดำเนินรายการ
ตอนนี้เราทำเรารออะไรกันครับ อืม โควิด <laughs>
เลย ตากล้องที่ดีเหี้ย
ถ่ายกู
มันเนี่ยนะดิ เราจะเดินกลับที่พักกัน สองกิโล
เราจะเดินขึ้นดอยกันคืนนี้
คืนนี้เลย
เอาไฟฉายไปด้วยทุกคน
ไปจ่ายที่ห้องไหม
เอาไฟแช็กไปด้วย ถ้าไฟฉายหมดอ่ะ เราจะได้จุดกองไฟ
เผาป่า
เฮ้ย เฮียโดนจับนะ
เหี้ยนี่นะ
อืม นี่นี่ ไอแมสดำเนี่ย
มันนะ
คู่เลย
ไอเสื้อดำอ่ะ แค่นี้พอ เจอกันตั้งกลับเย้เพื่อนโชคดี สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้การเที่ยวคาเฟ่ได้จบลงแล้ว
ครับผม
ว้าวแย่จัง
เราไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตก เพราะว่า
เพราะว่า
เราไปนั่งหลบ
อมรินทร์
นั่งคุยกับฝรั่งอยู่นะครับ
เราไป
คุณรู้เรื่องเหรอ
ใช่ ใช่อย่างนั้นอย่างเงียบไปนะ
อ้าว
คุณรู้เรื่องเหรอ
อ้าวฝรั่งถามกูก็คุยไปไง
แต่มึงตอบดิให้มึงคุยกับกูดิ
Hello Hey guy
ใช่ ไอ้กายไปเถอะไรไรสาระ
ไปไปไป ต่อไปเราไป
เอาเป็นว่าเรากำลังกำลังกำลังจะเดิน
กลับกันดีกว่า ทางกลับ
จะเดินกลับนะครับ
เดินจริงไหมเนี่ยมึงเดินจริงไปเนี่ย
เดินจริง หัว
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินกลับที่พักกันนะครับ
เดินจริงเหรอ
สองกิโล
เดินจริงเหรอ ไม่ถึง เราว่ายน้ำไปไม่ถึงสองกิโล
ว่ายน้ำด้วย
ใช่ อยากพูดอยากพูดเหนือเป็นนะ
อู้กำเมือง อู้กำเมือง
ห่วย
ฮะ
มึงดู Google Map อย่าดูไปไอ้นาย ขอร้อง
ไปเล่นน้ำพุ
กระโดดไปกระโดดมา
เอาดิ ไอ้เหี้ยเปียกไอ้สัส เรากำลังเดินกลับที่พัก
ใช่พูดถูก
ซึ่งตอนนี้ กลางทางยัง
การทางแล้วอีกเก้าร้อยเมตรสองนาที
เฮ้ย อีกเก้าร้อยเมตรก็
โอ้โห
ก็เปียกแล้วเปียกแล้วเนี่ย
แฉะนะ แฉะนะ
อากาศก็ดีเนี่ยฝนตกแล้ว
ใช่ผมตัวบอกโอ้โห
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กลัว
ชุ่มฉ่ำ อุ้ยอุ้ย ไปครับ เดินไปด้วยกัน
ครับผม
ออกกำลังกาย ชิวๆชิวๆบรรยากาศดีนะเมื่อกี้เราไปคาเฟ่แล้วก็ถือว่าได้รูปเยอะอยู่รูปหลุดทั้งนั้นเลย
ไปขึ้นรูปให้อะว่าอยากเห็นปะ
ไม่ได้ สงวนลิขสิทธิ์ปะเห็นกำแพงอะ คืนนี้ กำแพงวัดอะวัดข้างๆ hotel เราอะ
ไม่มีเนาะ
ไม่เคยเห็นนกอะว่ายดิ
ไม่ที่เขาถ่ายเนี่ย
ใช่หรอใช่หรอ
จากที่เรา
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย ดูนก
ยิงกันนก
จริง โอเค มาตลกกันมามากกันไปแล้วเราต้องจริงจัง <laughs> มึงพากูเดินไปไหนเนี่ย ใช่เหรอ กูจำได้ว่าเราไม่เคยผ่านซอยนี้นะ
จำไม่ได้เหรอ ลูกคนนั้นนะ
มันก็ถนนนะไอ้เหี้ยบอกเลย เฮ้ยพิพิธภัณฑ์ ใช่เหรอวะ
เป็นสองทีด้วยเหรอ
เอ้ยเที่ยวเชียงใหม่กัน ไงพนมบีบแต่ใครไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น <laughs> ไม่บายไม่บายบอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดในเชียงใหม่ไม่ใช่วิว
คือ
คือ
<laughs> คือคนเราอยู่
คาเฟ่
คาเฟ่โอเค
คืออาหาร
อ๋อ
ที่พัก
ไม่จริงมันต้องมีอะไรที่ดีกว่านั้น
สาวสวย
ฮะ
ขาวโบ๊ะ
หมายถึง
แป้งแคร์ <laughs> เขาส่งสายตากูด้วยไอ้เหี้ย
ปิงปิง
ว่าเขาคิดอะไรกูแน่
ผู้ชายนะ
<laughs> คนพันยาเมื่อกี้ อุ้ย
เดี๋ยวนี้จะเอ้ย
เฮ้ยหน้ามันแปลกๆว่ะ
เหมือนกันเลย
ใช่ มึงเหมือนหมามากกว่า
เฮ้ยไอโบ
มึงสีโบเอ้ยถึงแล้วครับ กินพิซซ่ากันครับ ถ้าจะสนับสนุนค่าพิซซ่าก็โอนมาแล้วครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นตรงนี้
Donate มาได้ donate มาได้เลย
บัญชี
donate
บัญชีเด็กกำพร้าครับ
อืม
สวัสดีครับตอนนี้เรา
โอ้ยแค่ตัว
เราอยู่ในเซเว่นแล้วเราจะมาหาอะไร เข้าไปกินในห้องครับเดินมาม่าไปที่ห้องมันมี ที่ต้มอยู่อะ
มีการกระเทียม
ตากล้องมืออาชีพมันก็ต้องแบบนี้แหละครับ พวกคุณจะทานอะไรกันครับคืนนี้ กูไม่ได้ถามมึง
มีกับมึงแล้ว
คุณจะทานอะไรครับ
เขาไปกินกับกูด้วย
เฮ้ยเฮียตอบไปเราขอเดินซื้อของนะครับแล้วก็เจอกันบนห้องครับ
ไหนเชฟ
แล้วมาดูกันว่าเราได้อะไรกลับไปบ้าง
ครับผม
ขอบคุณครับ
ไหนเชฟนั่นน่ะ
เจอกันตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม เราอยู่หน้าห้องกันแล้วนะครับที่ห้อง สองศูนย์สองนะครับแล้วก็ห้องสองศูนย์สามนะครับ
เดินไปเลย
ขี้เกียจเดินนะครับ ค่อยไปเจอกันที่นู่นเลยในห้อง
นี่นะครับ
โต๊ะรกมากอ่ะ
นี่ที่เราได้มา
เดินตั้งนานได้แค่นี้
มึงไม่ได้เลยมึง
เอ้าไปเป็นเพื่อนมึงอะรอพวกมึง
แต่กล้องดีๆก็อย่างเงี้ยแหละ
เพราะเขาไม่มีตังค์อะตากล้องไม่มีตังค์นะครับตากล้องไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตเนี้ยมีแต่เธอนะ
ตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะครับแต่ว่าไอฟิวยังไม่ตื่นนะ นั่นแหละครับมันยังไม่ตื่นครับ แล้วก็แปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแอมอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับแต่ว่า มันล็อกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นะครับคือมันยังไม่ตื่นนะครับ หกโมงยี่สิบสี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บของกันดีกว่า กูก็นึกว่ามึงจะตื่น ตื่นได้แล้วเพื่อนเจ็ดโมงครึ่งแล้ว โอเคโอเคแล้วมึงเสียบสายชาร์จแล้วมึงไม่ชาร์จเลยนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ตื่นกันแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากเราปลุกนะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
นะครับสวัสดีครับ มอร์นิ่งครับ แปรงฟันไง
เหี้ยอะไรนะดูผม
เออ
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ยาว
ครับวันนี้เราก็จะมาดู พ่อหนุ่มสองคนนี้แปรงฟันครับเริ่มครับ
อะไรมึง
อะไรมึง
ว่ามึงแปลง
กูแปรงแล้วกูตื่นก่อน
แปรงอีก
อีกแล้วเหรอสองรอบแล้ว
เออ
ที่ดียูทูบเบอร์เฮียไทยมันดิ
แย่งแก้วกูอะ
มึงคิดไปเอง
เอาเฮียไทยมาดิ
เอาดิ เชี่ยมาสองทีเนี่ย เอาเยอะเอาน้อย
เยอะ
เข้าตา
เอาแค่เอาแค่ตอนแปลงก็พอ วันจูจี้ หนึ่งสอง
หนึ่ สอง
อืม
กูต้องโกนหนวดอีกนี่ว่ะ
มันไม่ผ่านมาไปฟังไม่เข้าใจ
กลัวแบบพวกมึง
พูด
กลัวไงกลัวแหวงอีก
มึงพูดอะไร ทำไมวะ
ที่ขึ้นไปทางเซเว่นอะรับหรือเปล่า
ดู ยูทูบแป๊บนึง
ไม่ต้องใส่แก้วนะ เอาไปเก็บด้วยของมึงอะ เออไอ้เก็บได้เวลาเก็บแล้ว
อุ้ย
ไอ้อามเอาแปรงไปเก็บเลยไหนก็แปรงแล้วไอ้อาม
แบบนี้
แปรงไม่ติดยังวะ
เฮ้ย ลงมาถ่าย เรียง ล้างหน้าแบบ
เรียว
สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
วันนี้เป็นเวลาเก้าโมง
ครับผม
เก้าโมงครึ่งนะครับเรากำลังจะออกจากที่พักแล้ว
ครับ
เรากำลังจะไปไหนครับ
จะเดินไปอีกแล้ว
เดินเดินไปไหน
เดินไป ที่รถเหลืองไงล่ะ
ครับผม
เราขึ้นรถเหลืองไปไหนวันนี้เราจะไปไหนกัน
จะไปที่เดียวกับเมื่อวานนี้เลย
ใช่แล้ว
ที่เราไปแล้วก็กลับมา
แต่วันนี้ร้านมอเตอร์ไซค์เปิดแน่
ใช่วันนี้เราจะ
จริงเหรอ
ได้พาทุกคนไปเที่ยวกัน
ไอ้มุกดาใส่ชุดเดิมเหมือนเมื่อวานเหรอ
ผมไม่ได้ใส่
แต่กูใส่ชุดเดิม ประหยัดหน่อยครับเอามาน้อย ไปผมเดินออกจากเดินทางออกจากห้องก่อนดีกว่า
Let's go Let's go bro ดูของอะไรเปิดทางให้เรียบร้อย
ห้องรกจัดอะ มาทำลาย
แล้วกุญแจมึงอะ